สวัสดีครับผม TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งครับ วันนี้จะมาสตาร์ทเจ้า KR กันครับ ได้ถอดอกก่อนนะครับ เพราะว่านี่ครับ น้ำเข้าเครื่องครับ เกิดปัญหาอีกแล้วครับ รถจอดนาน มาดูกันครับว่าน้ำมันจะเป็นยังไง อันนี้ผมคลายออกแล้วนะครับ มาลุ้นพร้อมกันเลย ดูครับสภาพ ชัดเจนครับ ถ้าสตาร์ทเครื่องตอนนี้นะครับ เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ติดครับ นี่ครับ นมข้นหวานเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาดูเครื่องก่อนแล้ว ว่า มันเป็นสีขาวตรงนี้ครับ ก็เลยถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลย ต้องถ่าย 2-3 ครั้งนี่ครับ กว่าคราบน้ำมันพวกคราบน้ำจะหมด ก็ต้องมาเช็คดูว่า ฝาเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยครับ ต้องเช็คดู ครับผมก็ขอทำก่อนนะครับ มันไม่ถนัดครับถือกล้องมือเดียว